สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรกร และว่าที่เกษตรกรทุกท่านครับ ผมผู้ช่วยด้านการเกษตรของขันไชยฟาร์ม วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนฝันถึง และกำลังตัดสินใจ นั่นก็คือการลาออกจากงานประจำมาทำเกษตรแบบเต็มตัวครับ ผมแนะนำที่ชมคลิปนี้ให้จบนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญครับ หลายคนอาจจะเห็นภาพสวยๆในโซเชียล มีแต่ความสำเร็จ แต่เบื้องหลังความจริงมันมีอะไรที่มากกว่านั้นเยอะเลยครับ คลิปนี้ผมรวบรวมข้อมูลแบบเจาะลึกจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เพื่อให้พี่ๆน้องๆได้เห็นภาพรวมทั้งหมด และเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะก้าวเดินไปบนเส้นทางนี้ครับ อย่างแรกที่เราต้องเช็คเลยคือ สภาพจิตใจครับ การทำเกษตรไม่ใช่แค่การปลูกผักรดน้ำ มันคือการต่อสู้กับธรรมชาติที่ไม่เป็นไปตามแผนเสมอไป พี่น้องต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่า พร้อมรับความเสี่ยงไหม ผลผลิตอาจไม่ได้ตามเป้า ราคาตลาดอาจตกต่ำ ภัยธรรมชาติอาจมาเยือน นี่คือเรื่องปกติในวงการเกษตร ใจสู้พอหรือเปล่า การทำเกษตรเหนื่อยกว่างานออฟฟิศหลายเท่า ต้องตื่นเช้า ลงแรง แดดร้อน ฝนตก และทำซ้ำๆทุกวัน เลิกติดภาพความสำเร็จสวยหรู โลกโซเชียลอาจจะทำให้เราเห็นแค่ด้านที่ประสบความสำเร็จ แต่เบื้องหลังมันคือเหงื่อ และความอดทนที่คนส่วนใหญ่ไม่เห็น ส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันคือเรื่องเงินทุนครับ เงินทุนสำรองชีวิตอย่างน้อย หกถึงสิบสอง เดือนของค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ค่ากิน ค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ เพื่อให้เรามีสภาพคล่องในช่วงเริ่มต้นที่ยังไม่มีรายได้จากผลผลิต เงินทุนสำหรับการเกษตร ค่าที่ดิน ถ้ายังไม่มีที่ดินต้องเตรียมเงินก้อนนี้ ค่าระบบน้ำสำคัญมาก ต้องลงทุนระบบน้ำให้เพียงพอ เช่น ระบบน้ำหยด สปริงเกอร์ ปั๊มน้ำ ค่าปัจจัยการผลิต พันธุ์พืช ปุ๋ย สารเคมี เครื่องมือทางการเกษตร กรมวิชาการเกษตรให้ข้อมูลไว้ว่า การวางแผนเงินทุนที่รัดกุมคือปัจจัยสำคัญที่สุด ที่จะช่วยลดความเสี่ยงของการล้มเหลวลงได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนลาออกทันที ผมแนะนำให้เริ่มทำควบคู่ไปกับงานประจำก่อนครับ นี่คือช่วงเวลาทองที่เราจะได้เรียนรู้และทดลองไปในตัว เริ่มจากเล็กๆก่อน ปลูกผักสวนครัวในพื้นที่ว่างหลังบ้าน หรือเช่าที่ดินแปลงเล็กๆใกล้บ้าน ลองปลูกพืชที่เราสนใจเพื่อดูว่าเราชอบมันจริงๆไหม ศึกษาตลาด อย่าเพิ่งปลูกตามกระแส ลองไปเดินตลาดสด คุยกับพ่อค้าแม่ค้าดูว่า พืชชนิดไหนมีความต้องการสูงตลอดทั้งปี หรือพืชชนิดไหนที่มีคู่แข่งน้อยแต่ราคาดี สร้างเครือข่าย เข้ากลุ่ม Facebook ของเกษตรกรในพื้นที่ เข้าร่วมอบรมสัมมนาของหน่วยงานราชการอย่างกรมวิชาการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และหาช่องทางการตลาด ข้อมูลจาก เอฟ เอ โอ หรือองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ ระบุว่า การเริ่มต้นแบบค่อยเป็นค่อยไป จะช่วยลดความเสี่ยงในการลงทุน และเพิ่มโอกาสในการปรับตัวให้เข้ากับวิถีชีวิตใหม่ได้ดีกว่าการตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นครับ มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้นั่นก็คือ โอกาสสำเร็จและล้มเหลวครับ โอกาสสำเร็จจะมาพร้อมกับคนที่วางแผนอย่างรอบคอบ มีความรู้เรื่องการตลาด มีเครือข่ายและที่สำคัญคือ พร้อมเรียนรู้อยู่เสมอ โอกาสล้มเหลวมักจะเกิดขึ้นกับคนที่ไม่มีการวางแผน คิดว่าการทำเกษตรคือการปลูกทิ้งทิ้งขว้างๆ หรือคนที่ไม่เข้าใจตลาด ปลูกตามกระแสและไม่มีช่องทางการจำหน่ายที่แน่นอน คำเตือนสุดท้ายสำหรับคนที่กำลังจะลาออก อย่าเสพติดแค่ความสำเร็จในโซเชียลมีเดียนะครับ ทุกความสำเร็จมีเบื้องหลังที่ต้องแลกมาด้วยความพยายามและน้ำตาเสมอ การทำเกษตรคืออาชีพที่ต้องใช้ทั้งกายและใจ และต้องอยู่กับความจริงให้ได้มากที่สุด บทวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ชี้ให้เห็นว่าเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ คือผู้ที่มีการวางแผนธุรกิจที่ชัดเจนตั้งแต่ต้น และพร้อมที่จะปรับตัวตามสถานการณ์ สรุปง่ายๆนะครับสำหรับคนที่กำลังจะลาออกจากงานประจำมาทำเกษตร เตรียมใจให้พร้อม รับความเสี่ยงให้ได้ และเลิกติดภาพสวยหรู เตรียมเงินให้พร้อม มีเงินทุนสำรองสำหรับชีวิต และเงินทุนสำหรับทำเกษตร ลองทำควบคู่ไปก่อน เริ่มจากเล็กๆ เรียนรู้ไปในตัว ไม่ต้องรีบร้อน ศึกษาตลาด รู้ว่าควรปลูกอะไร มีช่องทางขายอย่างไร หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ และทำให้ได้เห็นภาพรวมที่แท้จริงของการทำเกษตรมากขึ้นนะครับ ถ้าใครมีคำถามหรืออยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง KCF Khanchai Farm เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ด้านการเกษตรที่เราจะนำมาฝากกันในครั้งหน้า สวัสดีครับ